โอเค วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเกม เอ่อ เป็น Minecraft Server สี่นะครับ เอ่อเอ้ยไม่ใช่ War สี่นะครับ อันนี้เป็น Infest แต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มีตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ เอ่อ สองสามเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ที่เป็นพวกแนว Survival นะครับ อ่า Survival Server นะครับ สักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค นะ ก็เป็นเซิร์ฟแนว Survival ก็คือเป็นคล้ายๆกับพวก พวก WarZ DayZ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ อืม ก็สนุกนะครับ หาของง่าย นะครับ ก็มี map มี skin ให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตอนที่ตอนนี้นะครับ ก็ระบบ skin ยังอาจจะใช้ไม่ได้หรือยังไงนี่แหละอะผมลองคลิกเข้าไปแล้วมันก็กลับเข้ามาที่เว็บหลักเหมือนเดิมครับ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดเกมก็ดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ คลิกดาวน์โหลดไปเลยครับ อ่า ก็จะได้ขนาดไฟล์ ก็ได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูนะฮึบโห ไฟล์เต็ม โอ้ my god นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไฟล์แบบนี้ อันนี้มานะ เอากดผิดนะ กดกลับแป๊บนึง ก็เราก็จะได้ไฟล์ชื่อ เอ่อ ตัวนี้มา เนี่ยครับ ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยครับ อ่า ก็จะได้มาเป็นไฟล์นี้ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อ่า งานเยอะ <laughs> เอ้ย งาน เออ เนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นไฟล์นี้นะครับ ก็ทำการ setting ปกตินะครับ อ่า ให้ เอ่อ เลือกไปที่ไดไดซีนะครับ user user อะไร admin เออ อะไรก็ว่ากันไป เออ แล้วก็ add data แล้วก็ roaming อ่า แล้วก็กด install ไปครับ พอเสร็จแล้วก็ อืม จะได้หน้าตามาเป็น เอ่อ ตัวนี้นะครับ อ่า จะได้มาเป็นตัวนี้ นะครับ ว้าย <laughs> นะครับ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะครับ นะ คราวนี้ก็ลอง อืม ถ้า ถ้าสมัครก็สมัครในเว็บนะครับ อ่า สมัครเกมนะครับ เว็บนี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้ เอ่อ ที่ด้านล่างนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองลอง ลองลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟนี้สนุกจริงนะฮะ อ่า หาของง่ายไม่ยากครับ เจอกันยิงอย่างเดียวนะฮะ อ่า ก็เป็นเซิร์ฟ mod นะฮะ mod นะครับ ก็มีระบบต่างๆมากมายนะครับ มี mod ต่างๆมากมาย ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ อ่า สนุกจริงๆครับ ต้องไปลองเล่นกันเลยนะ ณ จุดๆนี้นะครับ ก็ลองโหลดกันได้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับ นี่นี่นะ infestation c in th นะครับ อ่า ก็มีหลายเซิร์ฟมากมายแต่ว่าผม อันนี้ก็มารีวิวนะครับ วิธีการลงแบบง่ายๆนะฮะ ไม่มีไม่มีปัญหานะครับ นะ โอเค ก็ไม่ได้ลงยากนะครับ ก็ สมัครเกมอะไรอย่างนี้ก็ปกตินะครับ อ่า ก็มีห้องทอ l ทอ l นะครับทอ l ทอ l อ่าทอ l ทอ l ผมเรียกว่าทอ l ทอ l แล้วกันโอเคนะฮะ มีแนะนำการเล่นนะฮะ แนะนำการเล่นเบื้องต้นก็เราเปิดคลิปดูกันก่อนได้ศึกษากันก่อนเล่นได้เออน้องๆหนูๆที่อยากดูอยากเล่นก็ลองกันได้นะครับ หรือพี่ๆน้องๆนะครับ เออ อยากเล่นก็ลองดูกันเลยนะครับ อ่าเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับแล้วระบบอาจจะ เออก็ก็ถือว่าดีนะครับอ่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับสำหรับผมมาก็มาเอ่อโปรโมทนิดนึงแล้วก็สอนดาวน์โหลดนิดนึงนะฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดนึง ทางนิดเดียวนะไม่ใช่นะฮะโอเค ก็กับผมชีเดก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค จบคลิปแล้วเว้ย